สวัสดีครับและคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า เราสามารถเล่น Zata แบบดูเดือดเลือดพล่านได้นะครับแล้วก็สามารถชนะตัวผลิต creep เนี่ยนะครับแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วยิ่ง combo กับลอเรียเนี่ยประมาณนี้เลยเปอร์เซ็นต์อัตราชนะนะ <laughs> แต่ว่านะก็ต้องบอกก่อนนะด้วยความช่ำของ Zata เนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ลองฝึกดูครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นช่ำอะไรมากนะก็เพราะว่าไม่ได้จับนานนั่นแหละครับแต่นานทีจับทีก็มีเป๋กันบ้างนะบางครั้งบางคราว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้โกงโกงจนโดน nerf แล้ว nerf เนื้อเห็นลิ้นพันกัน nerf แล้ว nerf อีกนะ อืมไม่อยากจะพูดคือรู้ nerf เลยนักหนาไม่เงย ไปไปรับชมคลิปกันดีกว่า ทเวนตี้โฟร์ Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ ทเวนตี้โฟร์ Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TeeP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
ยินดี
Let's go Let's go
อาร์ โอ วี
มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็จะเล่นเซตที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้เลยนะ เป็นเซตของพวกพวก Boomstick แล้วก็ไดเรมนะ จริงๆแล้วแต่คนจะเล่นนะเซตไอทง item นะ ผมอยากจะเล่นเซต Boomstick กับไดเรมเพราะว่าหนึ่งเลยมันมันแรงขึ้นนะ เพราะว่าผมมีปัญหากับ Zata มากๆ ผมเล่นตาไหนก็มีปัญหากับมัน คือปัญหาที่ผมเจอก็คือ damage เบาเกินนะครับ เบาจริงๆเบาเวอร์เบาแบบโอ้โหเบาบะล่ำปะเหลือ เบาจนหมดคำพูด ก็เลยไม่ไหวแม่งและเล่นเซตมวยซะเลยนะครับ เจอตัวนี้นะเจออดูอินละอดูอินนี่ผมมองว่าตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะ ป่วนได้ดี จริงๆ Zata เจอพวกตัว ซี ซี เนี่ยก็เล่นยากละอืม ถามว่าการ ulti ล็อกขาของมันเนี่ยมีปัญหาไหม อืมสำหรับผู้เล่นใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าอาจจะบินตกก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ชินสักเท่าไหร่ ขอ ต้องได้ปูตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะบินเอ่อเวลสี่ตอนมังกรสองนาทีนะ แล้วถ้าโดนแท็กกลางแบบเนี้ยเนี่ยเราก็สามารถไปแท็กคีปป่าก็ได้นะ แล้วแต่เราถ้าเราไม่อยากแท็กก็ได้นะ อืม ผมจะมาแท็กตัวเดียวก็ได้ จริงๆก็แท็กได้นะครับไอ้บัฟแดงอะ แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมป่ามันขึ้นไปกลางอีกแล้ววะ อย่างนี้ผมไม่สี่ละอันนี้คือผิดพลาดละ <laughs> เราควรจะแท็กป่ามันหมดนะ ไม่สี่ละ สวยละ แต่ถ้าได้สักคีฟสักเวฟ อาจจะเวลสี่ ทันไหมสักตัวหนึ่งไม่ทันว่ะ อืม ก็จะไปเอาคีฟป่ากับบัตเตอร์ไฟตัวนู้นก็ขี้เกียจเดินไป ได้ตัวนี้ก็ดีนะได้ตัวนี้เวลสี่เลย ดีอ่ะมาเล่นได้ละอย่างน้อยเราก็แก้สถานการณ์ได้นะครับต้องพยายามให้ตัวเองเวลสี่เสมอนะครับช่วงมังกรสองนาทีนะ มันค่อนข้างมี impact สูงมากๆนะครับ สำหรับซาต้าจริงๆไม่จำเป็นสำหรับซาต้าสำหรับทุกตัวเลย <laughs> สี่มังกรนี่คือมันมาแน่นอนนี่มันตีละ มันไม่ทันอ่ะ ผมวิ่งไม่ทันว่ะ คือตอนแรกผมจะบินแหละ แต่รู้สึกว่าบินไปก็เสียเปล่า บินตัวนี้เลยละกัน บึ๊บปึ๊บ บินแรง flicker ก็ตามไปอยู่ดีจึ๊ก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 เอาสองตัวคุ้มๆหน่อยเฮ้ยกระตุก โอ้ เกม อืมม้าสวย อุ้ยเอา เฮ้ย มีฟิกอยู่โอเค เคียก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับได้อยู่ได้อยู่ เราได้มังกรด้วยนะ แต่เราไปเสียเวลาตรงไอ้บับบัวเราไปเติมตามมานะก็เลย ช้าหน่อย เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ กดไอ้ตัวใหม่ให้ดูนะไอ้ตัวผลิต creep เนี่ยสามารถเก็บ stack กับ creep ที่มัน เรียกมาได้นะ summon ขึ้นมาได้สามารถเรียกได้เอ้ยสามารถเก็บ stack ได้เลยนะครับ วิธีเล่นง่ายๆของซาต้าเลยนะ เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยังเล่นไม่ช่ำเนี่ย แต่ว่ายังไงดีครับ ถ้าเราเล่นกับลอเลียแล้วบวกกับแช่แข็งเนี่ยเราเราจะกด ulti ได้อีกรอบใช่ไหมหรือว่าจะ อ่ามันจะมีบางช่วงครับที่เราจะกดแช่แข็งไปเนี่ยพอเราแช่แข็งเสร็จเนี่ยเราจะบินต่อซึ่งมันมี trick ในการบินต่อตรงนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ตายแล้วก็ให้ได้บินขึ้นนะครับ หนึ่งเลยคือกด ulti ทันทีโดยที่ไม่ต้องกด skill หนึ่งหรือ skill สองนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ตัวนี้ก็บินไป จูยูยูยู ชึบ <laughs> ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ในกรณีที่เราเลือดน้อยนะ เราจะกด ulti แล้วก็บินให้มันชนนะให้ชนคนหรือชน creep ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องตีธรรมดานะปล่อยเลยกด ulti ปุ๊บลากอนาล็อกเนี่ยให้มันไปชนคนหรือไปชน creep ก็ได้นะครับ แค่นั้นเลยมันก็จะบินขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นสาม stack นะครับซึ่งสาม stack เราก็รู้ๆอยู่ว่า damage มันจะเบาแต่ก็ยังบินได้นะแก้สถานการณ์ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ มีโอกาสที่จะบินตกชิบหายแล้ว ulti มาวงมาเว้ย flicker ไม่ทันหรอกนะ โอเคโดนชิบหายแล้วป้อมกลาง ป้อมกลางผม ทันปะเดี๋ยว แล้วมันลุมตีสอง ชึบดึบดึบดึบเฮ้ยโอ้โห นั่นแหละครับ <laughs> ลืม ulti flicker นะมันต้องหยุดมันต้องหยุดก่อนนะค่อย ulti เอ้ยค่อย flicker นะตอน ulti อะ ลืมลืมมันไม่ใช่มวย ผมจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
Apart from the black and the deadlines.
ตอน ulti ปุ๊บเนี่ยก็คือแนะนำให้ปล่อยอนาล็อกก่อน <laughs> แล้วค่อย flicker แล้วค่อยขยับอนาล็อกนะ หรือว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องปล่อยอนาล็อกก็ได้แต่ว่ามันต้องเป๊ะหน่อยนะเอออันนี้อาจจะแบบพวกเม็ดทรงเม็ดส้มนะแต่ผมไม่ใช่เม็ดส้มนะ
This seems like a
ผมเป็นลุง
inspiration.
นี่แช่แข็งนะครับเดี๋ยวผมจะทำพวกจังหวะให้ดูนะเรื่องการกด ulti แล้วก็บินขึ้นเลยนะหรือว่าถ้าเราเลือดไม่น้อยสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราอยากกด ulti ทันทีโดยที่ไม่ใช้ skill หนึ่งหรือว่า skill สองก็ได้นะ ชึบชึบปิ้ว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 ชึบชึบ ชึบปิ้ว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  เออ มันจะทำนองนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากบินแบบกด ulti แล้วก็ขึ้นเลยเนี่ยแล้วก็เก็บ stack ไปด้วยก็แค่กดตีธรรมดาครับมันก็จะเป็น stack สาม stack สี่แล้วก็ stack ห้าแล้วก็จะขึ้นบินให้นะ แต่ก็กว่าจะถึง stack ห้าก็คงตายไปแล้วนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเก็บสามหรือสี่ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะในการเล่น Zata นะครับแก้สถานการณ์โดยที่กด ulti และบินขึ้นเลยในการบินรอบที่สองไม่ให้ตกนะ
If
get อยู่ใช่ไหม เราไม่เล่นดูนะครับเจอตัว ผลิต creep เนี่ยก็หยิบ Zata มาเล่นได้นะยิ่งเราเล่นชามเนี่ยยังไงก็ไหวครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ย ใส่ชิวไอ้นั่นมันอะไรเนี่ย
I hope my music lives up to the hype.
แต่นี้ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อย เนี่ยแถมได้มาเล่นคอมกับ ลอเรียอีกโอ้โห ก็จะหวานหมู บินไม่อั้น
Brings me good luck.
บินไม่อะไรวะบินสองรอบดิ รอนโผล่ก่อนก็ได้นะครับ โอ้ บิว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 เฮ้ยโอ้ damage มันไม่ไปโดนอาดูอิน เซ็งว่ะ มันไปลงหัวไอตัว
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower. Legendary.
โอเค เรียนตีละ มันก็ไม่ได้อันตีนานนะสำหรับตัวนี้ ไปเร็ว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 แรงแรง ชึบชึบ เร็ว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  พี่มึงก็แรงอยู่นี่ double kill ไปเลย จบได้ไหมอ่ะ ไม่จบได้แหละโอเคจบแล้วนะครับ เป็นไง โหดป่ะ Zata มันโหดนะเว้ยถ้าเราเล่นเราเล่นเฟี้ยวว่าแต่ผมเล่นไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ไงมันเป็นแบบฟอร์มขึ้นลงฟอร์มขึ้นลงอะนะเออสำหรับฮีโร่ตัวนี้อาจจะต้องแบบเล่นบ่อยๆเล่นให้มันช่ำๆหน่อย เออลองดูนะครับ มันจริงๆมันเป็นฮีโร่ที่เก่งนะแค่มันโดน nerf บ่อยๆเหลือเกินนะ ไม่รู้ว่าจะโดน nerf บ่อยอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้อะนั่งคิดอยู่ว่าตัวนี้มันจะโดน nerf อะไรบ่อยขนาดนั้นว่าว่าจะเก็บเม็ดส้มซะหน่อยแม่งก็โดน nerf อีกแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยเหรียญทองเลยเหรอของแท้ว่ะ เจอบินกิริ้วกิริ้วนะ โอเคครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้านะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย จุ๊บๆ